1,400 มีแต่ชุมเจ้าจื้อเอาไผพันได้อีนั่นแล้วไปแจกปันกัน
ชัวได้บานมันเหลือแล้วเอิกมันเหลือกู
บ่เราจะฮู้ว่า4 คนน่ะถูกเท่าใด
สี่คนในใบพัน
บ่เหลือนะ
เออ
สี่คนนั่น
พอดี
สี่คน
ปลายมัน
คันผู้หนึ่ง250นะสี่คนน่ะ 1,000
100 นะเจ้าไปย้ายเขา
เออ
อันนี้ผู้หนึ่ง 240
หาคน ปลายมัน
เออ
กระทึกหรอวะ
สี่คนนะพอดีนะ 1,100
โอ้ยตกให้กว่า
จะได้ว่าเข้าตลาดเลยเมื่อนี้นั่น
ตกคนน่ะมันแรง
ถอนอมตกหาตกแต่สิตกตอนไหนตก
ตายบ่ น้อยก็ยังไปยา
ตกแมลง
คือบุ
ไหมก็ยังตาย
ไม่มีเงินน้อยก็ทอนเอาเฮ้ย
เออ
24
24 24
คืออยากไปรับจ้างคือมาทอนเอาเนี่ยเงินชูบ่มีบ่
มันบ่มีหั่นแหละ
โอ้ยเดี๋ยวคอยกระเทาะแตกในมือนะ1,100
คือมา
ให้ทุกเจ้า
มึงเจ้า
โอ้ยอยู่อันหกคนอันใบซาวเนี่ยนะ
เออแม่
เลิกงานแล้วพี่น้อง
ใบพันนั้นต้องเอาออกอีก20 บาท
กำลังมาปั่นกัน
มันก็ถือกันแหละ
ปั่นเงินปั่นทองกันก็ถึกอยู่
ยังหกคนซาวอัน20 บาทปลายบ่ได้นั่น
แม่นแหละเรื่องบัดนี้เหลือสามคนปลายมันก็120
เออยังหกคนบ่ได้
เออ
เอ้ารถผู้จ้างผนแล่นมากโอ้ยงูจะพ่องู
อ้าวงูใหญ่เนาะ งูบ่
เอามาแรงน่ะซื้อเลขงู
เออ
ยังเด็กจะงูอย่างงูสิง บ่แม่นคันงูสิงไว้กว่า
ฮะ งู งูกันตาว
น้อย
งูกันตาว
แม่นอันงูอันนั้นน่ะงูอันหยังเกาะเขาเอิ้นงูอัน
งูสา
งูแม่ซอยงูปีสัง
งูไม่ซอย
แล้วมันก็มาให้ประมุน มึงยืม แล้วมันก็มาให้ประมุน แล้วมันก็ให้ประมุน
กำลังปัดเงินกันเอาไป อันนี้ถูกแล้วอันนี้
มายังคอยสิ
อันนี้
จบ
อันนี้มึงไปดีประมุนมึงละ60มึงละ
เป็นหนี้กันบ่
แล้ว
เออเป็นหนี้กัน
เออปลายมัน
จักไปสิ เออ
ปลายมัน
ตายมัน
เมื่อนี้ก็ลงตลาด
มันเหลือกับยายผู้อยู่ใกล้เห็ดใบเช้ากะ
แม่นอยู่เฮาอยากอันเฮาอยากของหวานอันนั้น
ไปซื้อ
ถั่วเหลืองนะ
10,000กันอี
ของหวานพอกินอยู่ได้ในตลาด
ทั้งเฮาอยากอาบน้ำสระผมอยู่
เม่นมากเลย
โอ้ย ก็สิยากสิหยังนี่
หึ
ว่าอยากเมื่อไก่ลงนี่ก็สิเป็นไปสร้างคนละสิไล่หนีไปว่าเฮาน่ะเมื่อแล้วก็เมื่อเลยยังสิออกมาอยู่ค่ำ
เมื่อแล้วก็ลงไปทองตลาดหั่น
ไผก็สิไล่เฮาน่ะบ่ลงลงเฮา
ลงได้ ถอกขึ้นรถถอก
<laughs> โทขึ้น
โตบ่อยากลงโตก็เมื่อ
บ่ลงเฮา
เฮาน่ะบ่ลงในเปื้อนแนวนี้เฮาน่ะไปจากมาก็สิมาใหม่ที่บ้านได้สิลง
เปื้อนก็ลงได้ลงแล้วเมื่อแล้วก็ลงแล้วก็แล้ว
นั่งท่ารถไปส่งพี่น้อง
เอาไผสิลงก็ลงบ่แล้วมันถอกลงหาคอยนาทีบ่ลงก่อยเฮ้ย
มึงแม่ก็ละมาตลาด
นี่อาย
เฮ้ยแล่แม่มันเลยของเงินกู
<laughs>
ปิดมึงบอก
จอดจะไม่ไปสิลงไทยบักเล่จอดเลย
บ่ปิดแล้วอายเขานะ
บ่ทำไม
ย่านเขาบ่ได้เนาะอืม
แม่ เขาว่ามือเอื้อนจะก่อนจะมา
ทำไม ก็ได้เฮาอยากซื้อเนาะ
อืม
เฮาอยากก็ซื้อกิน
ห่วยสนบอก
บ่มึงไปส่งหดเฮือนผู้แหละไปอยากลงไก่มันลง เอาเฮานั่นสิเอาไปลงกันย่างเมื่อ
บอกเรื่องเงินจอดให้เนี้ยเบ้าโคโค่เด้อ
อืม บ่มันก็ชื่อ
กำลังมืดฝนพี่น้องมา ตอนดำหน้าน่ะบัด แดด พอขึ้นแล้วภาวะ ค่ำพอขึ้นแล้วคือมืดทำไม
เอ้าอันนี้ ฝนสิตก
ตอนนั้นจนจากเป็นลมเนาะ
โอ้ยเมื่อยอีหลีน่ะให้ยาวน่ะจนหัวใจเต้นตึกๆอันว่างเที่ยงน่ะบ่หัวใจเต้น
แม่น
เอาสามไล่บักเล่ว่ะ
บ่อันเว้าให้ยาวตัวนี้น่ะให้ยาวตัวเฮาลง2:30นี่น่ะ
บ่ตอนนั้นนั่นตอน
หัวใจเต้นตึกๆบัดให้เที่ยงน่ะบ่ได้เมื่อย
ให้เที่ยงนะเฮาเมื่อยได้
บ่ต้นบ่ายมันเมื่อยอยู่แล้ว
อืม
ให้เที่ยงเฮาเมื่อยจะไปดมหมดแดง <laughs> เออ เมื่อเขาบ่ได้กินข้าวน้ำหมูเขานอนเลย
เมื่อยแฮง
เต้นหัวใจแน่นๆเข้าแน่นเข้าแน่นเข้าแน่นเข้า
อืม
บัดให้กูมาค้ามอีกให้กูโค่นน่ะก็เมื่อยอีกบัดนี้นะ
แม่น
เนาะ มันกำลังแดด
ให้
เฮ้ย2 โมง
ใหญ่
บ่ายโมงหา2
ให้ใหญ่
โมงหั่นแหละ
ให้ใหญ่น่ะก็เมื่อยช่วงนึง แล้วก็มีแห้ง
เมื่อย เมื่อยช่วงไปเลื่อนไปไปเลื่อนมาน่ะบ่
เออบาดนี้มาให้ก็คอเนี่ยเมื่อยแห้งอีหลีจนโอ้ยจน พอดีเด็กเขาห่มก็มีแห้งหน่อยหนึ่ง
ให้กูโค่นเฮาเมื่อยแฮงอีหลีได้
หาใจบ่อยากตัวทอง
เออ
ตาก็บ่อยากเห็นหุ่ง
เมื่อยแฮงอีหลี
ให้เขาไปกคอ
ให้ยาวหั่นเด้
ให้ตัวเฮาดำก็เมื่อยนะบ่
เออ
ไปแล้วมา
มันสิขึ้นรถล่ะพี่น้อง พากระถ่ายจนจบคลิป จนอันทำคลิปพุ่นเลย เล็กกับเมื่อบ่
ไปขึ้นรถเมื่อบาดนี้ดีไผเอาโลด
ระวังเงินเหี่ยเด้อกันกำลังเมื่อยๆนะ
ไปกันเด้อ
โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อ เด็กไปตลาดอยู่บ่ ไปจากผาก
งานแล้วสิลงตลาด
จากผากซื้อของหวาน
หามึงจอดตลาดให้กูหน่อยเด้อ
<laughs>
อ้าวคนหมอเด้
อย่าลืมกกโพเด้อ เออ
บ๊ายบายพ้อกันใหม่
ได้ค่ะ
เมื่ออะไรพี่น้องบ้านคันธจารย์บ้านทางชุปนี เฮ้พี่น้องเพิ่นขึ้นรถละ
ไป
ฮักมืออาบน้ำโดยบ๊ายบาย สู่ทนนะกันเมื่อยเมื่อยน้ำกันพี่น้อง สร้างลากันบัดเมื่อ ปีหน้าพ้อกันใหม่ ฮะ ก็เป็นปีหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง น้ำ <laughs> กล้าบ่พอ อิหยังจะว่าหยัง
บ่พอบ่
กล้าบ่พอยังสิลกอีกอยู่
เออ บ่พอโจ
เข้าการบ่
ฮะ
เข้าการ
เออ เข้าการเด้ หัวหน้าเพิ่นว่า
เลิกจักโมงกัน
ไปเบิ่งไฮ่ชุมน่ะเด้อ ว่าไฮ่บ่แล้วเด้อว่าซั่น
หั้นเด้ ไฮ่บ่แล้วนั่นๆๆ ไฮ่
เออ
จัดการให้เลยเด้อ
กุญแจเด้อว่าซั่น
ยังหาก็ได้ครึ่งไฮ่ข่อยดำนั่น
บ่
เออ บ่ยาก เพราะว่าข่อยดำน่ะน้ำมันเลิก จนบ่เห็นฮอดเข่า เจ้าจัดการมาแล้วเด้อมื้ออื่น
ฮะ ไป ไป ไป
ไป
ไปก่อนเด้อ
โดย ว่าสิพาออกไปอาบน้ำ อันหัวน่ะก็บูดบูดพี่น้อง พอเฮาใส่กุบ เฮาใส่กุบแล้วมันอ้ำ มันอับ คันบ่ใส่เพิ่นฮ้อน บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย ขึ้นแต่ไฮ่แต่ดำไฮ่ดำนา ได้หลายไฮ่เลยพี่น้อง มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ ทั้งดินดากดินตุ่ม มันเมื่อยพี่น้อง ดำนามันเมื่อยคักเมื่อยแน่เรียก เมื่อยก็นาเจ้าของ พี่น้องก็บ่เป็นหยังดอก เว้าให้ฟัง ก็ยังอยู่บ่ได้แล้วได้ หากกะสั่งลาเพิ่นน่ะ ปีหน้าพ้อกันใหม่ เพิ่นว่าเขาบ่ได้มามื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ดำเองเฮาว่าซั่นซะ นอกจากว่าเกี่ยวอีกเขาก็สิมาอีก ยังหลายเด้พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้หลายไฮ่อยู่ได้ งัวคือมาย่างสู้ให้ ย่างสู้หุ่นคักแท้ ก็ได้หลายไฮ่เติบ มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ โอ้ย กะบ่เป็นเพราะมันไฮ่ใหญ่ อันไฮ่หนึ่งน่ะส่ำนาตาลีไปหากกตาลพี่น้อง แต่ละนั้น แต่ละไฮ่ แต่ละไฮ่นั่น หูขี้เป็นควันพี่น้องเอ้ย ผัดแดดๆ เมฆผัดบ่บังอัน เมฆผัดบ่ได้บังแต่เว็นนี่เฮาได้พี่น้อง มันเปิดประชาธิปไตย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า นาตาลีเฮาบ่เคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เคยอยู่เนาะพี่น้อง เพราะว่าผ่านมาเพิ่นก็ น้องเพิ่นพาหยอด จนว่า 10 ปีเพิ่นหยอด 11 ปีหยอด หยอดหว่านนั่นล่ะ ก็เลยเฮาบ่ได้ดำ พี่น้องก็เลยเมื่อยหั้นนะ ก็มีแต่เกี่ยว เกี่ยวก็จ้างคน เลยอยากเมื่อยจักหน่อย ก็เมื่อยเบิดทุกคนนั่นล่ะ พวกอันคนงาน เพราะว่ามันขี้ตมพี่น้อง ขี้ตมเลิกเพียงหัวเข่า ถกขึ้นก็เมื่อย อันน้ำก็หลาย ไปขี้ตมดินดากเนาะ ปลืดปลืดอยู่ โอ้ย เมื่อย เวลาเฮายายก้าก็เมื่อย อันนี้เว้าให้ฟังพี่น้อง ถืกมื้อเมื่อยก็เมื่อย ถืกมื้อบ่เมื่อยก็บ่เมื่อย เพราะว่ามื้อบ่เมื่อยก็คือน้ำน้อย คือจั่งซี้บ่เมื่อยพี่น้อง จั่งซี้นะ น้ำน้อยคือไก่นี่บ่เมื่อย แต่ว่ามันบ่มีตมเด้ เฮาก็ดำเจ็บๆๆๆ ดำปับๆๆๆ คันน้ำหลายมันเมื่อย มันนั่นมีขี้ตม พี่น้องเว้าให้ฟัง ไปละค่ะ พี่น้องขอบคุณคุณหลายๆ สุผู้สุคนทุกหม่องทุกบ่อนที่มาฟังนางเว้านางจ่มพี่น้อง สบายดี สวัสดีค่ะ ใช่บัดงามที่พี่น้อง งัวตัวนี้หล่อๆ หล่อขนาดเลย งัวก็หล่อได้พี่น้อง อันนี้เมียเพิ่นพี่น้อง มีแต่กระดูก เมียนางก็มีแต่กระดูก ขาว ขาวเอ้ย ขาว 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 เอ้า โอ้ย ไปเอาบั้งข้าวหลามออกมาแล้วมื้อนี้พี่น้อง เออ เป็นตาแพงมันหล่อพี่น้อง